ผลาญอาหารนะครับเช่นถ้าเวลาเราเผาชื่อก็บอกว่าเผาผลาญเผาผลาญมันต้องเกิดพลังงานความร้อนเกิดขึ้นถูกไหมครับเวลาเราสลายอาหารเราเผาผลาญอาหารต้องเกิดพลังงานความร้อนเมื่อเราอยู่กลางแดดร้อนจะตายแล้วนะครับงั้นเราจะต้อง เผาหรือไม่เผาครับไม่เผาจึงบอกว่ายิ่งเผายิ่งร้อนเราต้องลดเมตาบอลิซึมนะครับมี1กับ2ถูกไหมครับอากาศร้อนเราจะไม่เผาผลาญแล้วพอยิ่งเผายิ่งร้อนนะครับลดเมตาบอลิซึมต่อมาอากาศร้อนหลอดเลือดต้อง ขยายตัวตอบข้อ1นะครับเหมือนฟิสิกส์เลยเนาะเวลาวัตถุได้รับความร้อนต้องขยายในความหมายชีวะคือมันจะได้ลำเลียงเลือดออกซิเจนต่างๆไปยังเซลล์ได้มากขึ้นนะครับขยายตัวอีกอย่างคือช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับเวลาหลอดเลือดขยายเนาะนะครับแต่ถ้าอากาศหนาวนี่หดถูกไหมครับตอบข้อ1ในเรื่องนี้ไม่ยากนะครับต่อไปกและขอเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดตามลำดับนะครับเวลาออกกราฟดูกราฟนะครับสิ่งแวดล้อมอันนี้ร่างกายก็แปลว่าอีกอไก่เนี่ยสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงอีกอไก่ก็ร่างกายก็คงที่ถูกไหมครับงั้นกอไก่หมายความว่าอุณหภูมิร่างกายคงที่จึงหมายถึงสัตว์เลือดอุ่นถูกไหมครับเพราะกราฟมันคงที่เหมือนเดิมส่วนขอไข่อากาศมันร้อนขึ้นร่างกายก็ร้อนตามขอไข่เป็น เลือดเย็นนะครับ จับคู่เลยเราจำเลือดอุ่นเราไม่จำเลือดเย็นละเลือดอุ่นมีปีกมีนมเราก็ไปเช็คในช้อยนะครับตามด้วยเลือดเย็นไม่มีปีกและไม่มีนม ข้อไหนดีครับ เลือดอุ่นเลือดเย็นข้อ2เนาะนกเลือดอุ่นก็มีปีกถูกไหมครับกิ้งก่านะครับไม่มีปีกไม่มีนมเป็นสัตว์เลือดเย็นต่อข้อ2นะครับ โอเคเลือดอุ่นเลือดเย็นนี่ไม่ยากเนาะ ผ่านไปนะครับ ถึงไหนละหมุนเวียนเลือดนะครับทำไมเรื่องสัตว์เยอะจังเลย <laughs> เรื่องหมุนเวียนเลือดภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบน้ำเหลืองนะครับข้อหนึ่งเลยวงจรปิดวงจรเปิดต่างกันอย่างไรนะครับปิดก็แปลว่าเลือดอยู่ในเส้นเลือดตลอดเวลาไม่ออกไปไหนเลยถูกไหมครับปิดนี่คืออยู่ที่เดิมอยู่ในเส้นเลือดนะครับถ้าเปิดล่ะไม่ได้เปิดออกนอกร่างกายเปิดนี่ก็คือเปิดออกนอกเส้นเลือดแต่ยังอยู่ในร่างกายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่น่าจะตรงความหมายก็คือ ข้อ ไหนดี เปิดสิ่งแวดล้อมแทรกอยู่ในลำตัว ข้อ2นะครับวงจรเปิดจะแทรกไปตามช่องว่างในลำตัวและสัมผัสกับเนื้อเยื่อโดยตรงถูกต้องถ้าปิดคืออยู่ในเส้นเลือดตลอดเวลาเลือดออกไปข้างนอกไม่ได้ถ้าออกข้างนอกคือตายนะครับดังนั้นตอบข้อ2เนาะส่วนใหญ่เลือดวงจรปิดเจอในพวกชั้นสูงเนาะไอ้เปิดเนี่ยอยากให้จำนิดนึงเนาะเนี่ยก็คือกลุ่มแมลงแล้วก็กลุ่มอาร์โทรพอดสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งนะครับแมลงพวกนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชอบออกในสัตว์เลือดเปิดเนาะวงจรเปิดนะครับเลือดก็จะไหลออกจากนอกเส้นเลือดไปอยู่ในช่องว่างในร่างกายสุดท้ายก็ดึงเลือดกลับเข้าสู่เส้นเลือดอีกรอบหนึ่งไม่ออกไปนอกร่างกายนะครับ ต่อไปครับข้อ 2 นักเรียนคนหนึ่งหมู่เลือด A เรื่องหมู่เลือดนะครับเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลต้องการรับเลือดด่วนเขาไม่สามารถรับเลือดจากหมู่เลือดอะไรได้เพราะเหตุใดนะครับเหมือนจะง่ายแต่ยากนะเนี่ยข้อนี้นะครับA คนนี้เป็นผู้รับนะครับผู้รับถ้าเรามาดูจากช้อยยากนิดนึงเพราะว่า B ให้ A ได้ไหมครับ B ให้ A ไม่ได้เนาะ A B ให้ A ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่เหตุผลว่าทำไมให้ได้ทำไมให้ไม่ได้นะครับประเด็นก็คือเวลาที่เราจะดูผู้ให้กับผู้รับนะครับเราต้องแยกสองคนเนาะผู้ให้กับผู้รับนะครับผู้ให้เราจะดูโปรตีน1อย่างในเลือดนะครับผู้รับก็ต้องดูโปรตีนอีก1อย่างในเลือดซึ่งเราจะต้องบอกว่าห้ามตรงกันนะถ้าตรงกันเลือดจะตกตะกอนนะครับผู้ให้ให้ดูโปรตีนที่ชื่อว่าแอนติเจนนะครับแอนติเจน ผู้รับดูโปรตีนที่ชื่อว่าแอนติบอดีดู2อย่างนี้นะครับ บอกว่าห้ามตรงกันเลือดจะจับตัวและตกตะกอนนะครับถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า4กรุ๊ปเลือดเนี่ยมันมีโปรตีนชื่ออะไรนะครับแอนติเจนให้จำง่ายว่ามันจะตรงกับหมู่เลือดนะครับคนหมู่เลือดอะไรเราจะมีแอนติเจนอันนั้นเลยเช่นคนกรุ๊ป A แอนติเจน A คนกรุ๊ป B แอนติเจน B คนกรุ๊ป AB ก็มีทั้ง A และ B คนกรุ๊ป O ล่ะไม่มี O นะ O คือเลขศูนย์นะครับ O แปลว่าไม่มีโปรตีนนั้นอยู่งั้นกรุ๊ป O ถ้าเราเทียบในชีวะ O ก็คือลักษณะดอยคือลักษณะที่สร้างโปรตีนไม่ได้ O คือเลขศูนย์นะครับไม่มีการสร้างโปรตีนขึ้นมานะครับส่วนแอนติบอดีเนี่ยมันจะตรงข้ามกับหมู่เลือดของเราครับตรงข้ามเช่นสมมติเรากรุ๊ป A เราจะมีแอนติบอดีเป็น B ตรงข้ามกันแค่นี้แหละวิธีการจำนะครับคนกรุ๊ป B ล่ะก็แอนติบอดีเป็น A คนกรุ๊ป AB ตรงข้ามก็คือไม่มีเลยนะครับคนกรุ๊ป O O คือเลขศูนย์เขาไม่มีอยู่แล้วตรงข้ามก็คือมีทั้ง A และ B นะครับเราก็เอาตรงเนี้ยมาเล็งดีๆในข้อสอบนะครับค่อนข้างเวียนหัวเนาะ เมื่อไหร่ที่มันตรงกันเลือดก็จะตกตะกอนนะครับห้ามตรงกัน เช่นพอผมบอกว่าผู้ให้มีแอนติเจน A ผู้รับแอนติบอดี A A กับ A เรียบร้อยตกตะกอนทันทีนะครับผู้ให้มีแอนติบอดี B ผู้รับผู้ให้มีแอนติเจน B อันนี้ B เหมือนกันก็ตกตะกอนนะครับสรุปข้อนี้เวียนหัวเนาะ <laughs> เขาไม่สามารถรับเลือดจากกรุ๊ปอะไรได้คำตอบคือข้อ 1 เดี๋ยวเรามาไล่พร้อมกันนะครับ B เป็นผู้ให้ถูกไหมครับผู้ให้ให้ดูที่แอนติเจนนะครับคนกรุ๊ป B จึงมีแอนติเจน B ถูกแอนติเจนต้องตรงกับหมู่เลือดถูกไหมครับต่อมาผู้รับก็คือคนกรุ๊ป A ผู้รับจะมีแอนติบอดีตรงกันข้ามกับหมู่เลือดของเขาผู้รับเป็น A แอนติบอดีจึงกลายเป็น B มันก็เลยเกิดการจับกันตกตะกอนนะครับตอบข้อ1นะครับตอบข้อ1อยู่ในน้ำเลือดเนอะนะครับอยู่ในน้ำเลือด ส่วนข้อ2มันผิดตรงนี้นิดนึงนะครับมันบอกว่าน้ำเลือดกับน้ำเลือดจริงๆต้องตอบว่าเม็ดเลือดกับน้ำเลือดนะครับมาจับกันเนาะนะครับ อาจจะไม่ถามว่า O ให้หมู่ไหนได้มันอาจจะง่ายเกินไปเนาะมันก็ให้ได้ทุกหมู่อะไรเงี้ยนะครับอาจจะถามสลับซับซ้อนนิดนึงก็คือเราต้องจำแอนติเจนกับแอนติบอดีนะครับ ต่อไปข้อ3ครับการฉีดวัคซีนและเซรุ่มเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ วัคซีนกับเซรุ่ม จดทันไหมครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไม่ทันบอกได้นะครับ วัคซีนฉีดเพื่อป้องกันเซรุ่มฉีดเพื่อรักษา วัคซีนจึงจะเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งซึ่งฉีดแล้วเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาถูกไหมครับส่วนเซรุ่มเป็นการรักษาเป็นการฉีดภูมิคุ้มกันเข้าไปคำตอบเป็นข้อ3ครับวัคซีนเป็นการฉีดแอนติเจนแอนติเจนแปลง่ายว่าเชื้อโรคครับการฉีดวัคซีนคือการฉีดเชื้อโรคอ่อนๆนะครับเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีนั่นแปลว่าไม่ใช่ฉีดปุ๊บเราจะป้องกันปั๊บถูกไหมครับมันก็ต้องฉีดเชื้อโรคเข้าไปก่อนเชื้อโรคก็จะไปกระตุ้นร่างกายก็สร้างแอนติบอดีขึ้นมาส่วนเซรุ่มเนี่ยเราฉีดเพื่อรักษาโดนงูกัดมาต้องฉีดแอนติบอดีแปลง่ายคือฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเข้าไปเลยนะครับ ฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปฉีดปุ๊บป้องกันปั๊บทันทีเลยนะครับแอนติบอดี งั้นเซรุ่มแก้พิษงูก็มันก็คือการเอาพิษงูไปฉีดให้ม้าก่อนเนาะแล้วม้าก็สร้างแอนติบอดีต้านพิษงูได้เราก็เอาเลือดม้าแหละที่มันมีแอนติบอดีต้านพิษงูมาฉีดให้เราเราก็ไม่ต้องสร้างเองคือรับมาฉีดปุ๊บก็ป้องกันปั๊บเราไม่ได้เอาพิษงูมาฉีดให้คนอันนั้นตายนะครับเราต้องเอาภูมิต้านทานที่เราจากม้าม้าเป็นตัวสร้างให้เรานะครับ ต่อไปครับคนกรุ๊ป AB RH ลบรับเลือดจากกรุ๊ปอะไรได้บ้างนะครับสำหรับระบบเลือดเรามี2อย่างเนาะระบบ ABO กับระบบ RH RH คนเรามีบวกกับลบนะครับหมอต้นก็แน่ได้เรียนแล้ว RH นะครับปกติอันนี้คุณครูน่าจะจำแผนภาพไม่ได้เนาะที่มันง่ายที่สุดก็คือแบบนี้เนาะ O ให้ได้ทุกหมู่เลือด O ให้ A O ให้ B O ให้ AB A ให้ AB B ให้ AB นี่คือแผนภาพแบบง่ายๆนะครับการให้ระบบเลือดซึ่ง O ก็ใจดีให้ได้ทุกหมู่เลือดเลยนะครับส่วน RH ก็ บวกให้บวกได้เอากรุ๊ปเดียวกันก่อนง่ายๆบวกให้บวกลบให้ลบได้ กรุ๊ปเดียวกันให้กันได้ลบให้บวกได้แต่ตรงนี้ย้อนกลับมาบวกให้ลบไม่ได้นะครับตรงนี้ให้กากบาทไว้ บวกให้บวกได้ลบให้ลบได้ลบให้บวกได้แต่บวกให้ลบไม่ได้นะครับสำหรับ RH ปกติเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะระบบ RH ก็คืออีกระบบเลือดของเราซึ่งปกติคนไทย 99% เป็น RH บวกหมดเลยเราก็เลยไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องระบบหมู่เลือดเนาะเพราะคนไทย 99% เป็น RH บวกนะครับเพราะฉะนั้นอีกลบอีก 1% ก็จะซวยหน่อยนะครับส่วนกรุ๊ปที่หายากที่สุดบนโลกนี้ก็คือ O negative คือ O ลบนะครับเป็น O ด้วยเป็นลบด้วยนี่หายากมากนะครับหมายความว่าใครเป็น O ลบต้องรับเลือดจาก O ลบเท่านั้นรับจากกลุ่มอื่นไม่ได้มันก็เลยหาเลือดค่อนข้างยากนะครับ O negative เนาะ ดีคนไทยเราเป็นบวกมั้ง <laughs> จริงเราก็ไม่รู้นะว่าเราก็ไม่ได้ตรวจนะครับเราจะตรวจก็ต่อเมื่อเราบริจาคเลือดนะครับเขาก็จะเช็คหมู่เลือดให้เราว่าเราเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ อย่างข้อนี้เขาบอกว่าข้อไหน รับได้นะครับรับเลือดจากใครได้ จริงๆได้ถูกได้2ข้อนะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ รับเลือดจากกลุ่มใดได้บ้าง ORH บวก ARH บวก ORH ลบ ABRH บวก เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับเอ๊ะโจทย์มันพิมพ์ผิดแล้วเนี่ยสามารถรับเลือดจากกลุ่มใดได้บ้าง O ให้ AB อ๋อบวกให้ลบไม่ได้โอเคก็ต้องตอบข้อ3สิเนาะนะครับเพราะว่าบวกให้ลบไม่ได้ถูกไหมครับบวกให้ลบไม่ได้เพราะข้อนี้มันเป็นบวกเป็นบวกแล้วก็เป็นบวกโอเคนะครับตอบ ORH ลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเกิดมาเป็น ARH ลบ BRH ลบ ABRH ลบเนี่ยก็รอดตายแล้วก็ยังมี O รออยู่นะครับแต่ถ้าเราเป็น ORH ลบก็ต้องรับมาจาก ORH ลบอย่างเดียวก็จะหายากหน่อยนะครับ ต่อไปข้อ5ครับเส้น vein เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า artery เนื่องจากอะไรนะครับ vein ส่วนใหญ่ชอบจำง่ายว่า vein คือเลือดดำ artery คือเลือดแดงเนาะนี่คือการจำแบบเวอร์ชันง่ายๆก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ vein เลือดดำ artery เลือดแดงนะครับ vein ผนังค่อนเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างกว่าเพราะว่าผนังค่อนข้างบางตอบข้อ1นะครับผนังบางกว่า artery artery เนี่ยต้องผนังหนามากเพราะว่าหัวใจเป็นตัวบีบเลือดผ่าน artery นะครับถ้าเราจะวาดระบบเลือดง่ายๆก็อย่างนี้นะครับ vein เข้าสู่หัวใจนี่พูดง่ายๆ artery ออกจากหัวใจถูกไหมครับ นี่คือการไหลระบบของเลือด vein เนี่ยเข้าสู่หัวใจนะครับและ artery หัวใจมันบีบเพราะฉะนั้น artery นี่ผนังต้องหนามากนะครับไม่งั้นเส้นเลือดเราขาดทันทีถูกไหมครับผนังต้องหนาอันนี้ผนังบางนะครับ vein และเส้นเลือดที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คือ vein นั่นเองก็คือตรงนี้ที่เราเห็นที่แขนเราก็คือเส้นเลือด vein นะครับ ผนังค่อนข้างบางแรงดันก็จะต่ำกว่านะครับ ต่อไปข้อ6ครับถ้าวัดความดันเลือดนะครับอัตราการเต้นของชีพจรจะเป็นอย่างไรในขณะที่ตกใจ ทุกอย่างก็ควรจะเร็วขึ้นเนาะผีหลอกนะครับความดันเลือดสูงขึ้นนะครับชีพจรเต้นเร็วขึ้นตอบข้อ3นะครับ เวลาตกใจฮอร์โมนอะดรีนาลีนก็หลั่งเนาะฮอร์โมนอะดรีนาลีนนะครับเส้นเลือดสูบฉีดได้เร็วมากนะครับข้อ7ครับสัตว์ในข้อใดไม่อาศัยระบบหมุนเวียนเลือดในการลำเลียงแก๊สคือสัตว์ในข้อใดนะครับไม่อาศัยระบบหมุนเวียนเลือด ในการลำเลียงแก๊สก็คือเวลาหายใจเนี่ยไม่ต้องใช้เลือดเลยเพราะแก๊สเข้าไปเซลล์ได้โดยตรงเลยนะครับปกติเราเนี่ยเราต้องใช้เลือดลำเลียงออกซิเจนถูกไหมครับแต่ถ้าสัตว์ใน choice ไหนหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่ต้องใช้เลือดเลยนะ แต่มันก็มีเลือดนะครับมีเลือดแต่มันไม่ใช้เลือดในการลำเลียงแก๊สเพราะว่าแก๊สทะลุเข้าไปในเซลล์ได้เลยคำตอบคือแมลงนั่นเองนะครับตอบมดนะครับเป็นพวกแมลง แมลงบกนะครับจะใช้ระบบท่อลมนะครับท่อลมก็คือระบบที่สามารถนำแก๊สเข้าไปที่เซลล์ได้โดยตรงโดยไม่ผ่านเลือดนะครับไม่ต้องผ่านเลือด ทะลุทะลวงเข้าไปเลยนอกนั้นจำเป็นต้องอาศัยเลือดในการลำเลียงแก๊สนะครับ ข้อ8สัตว์ชนิดใดเริ่มมีระบบหมุนเวียนเป็นกลุ่มแรกเริ่มมีระบบหมุนเวียนก็คือมีเลือดนั่นเองนะครับสัตว์ที่มีเลือดเป็นกลุ่มแรกสัตว์ชั้นต่ำที่สุดแล้วมีเลือดก็คือไส้เดือนดินตอบข้อ3นะครับไส้เดือนมีวงจรเหมือนเราเลยก็คือวงจรปิดนะครับเลือดสีแดงด้วยเหมือนเราเลยนะครับวงจรปิด ไฮด้าไม่มีระบบเลือดพลานาเรียพลานาเรียนึกออกไหมครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ หนอนตัวแบนยาวๆนี้นี่พลานาเรียพลานาเรียก็ไม่มีระบบเลือดนะครับแมลงมีระบบเลือดแต่วงจรเปิดแต่คนที่มาก่อนก็คือไส้เดือนนะครับไส้เดือนถือว่าต่ำกว่าเนาะ ข้อ9ครับการลำเลียงคาร์บอนในเลือดส่วนใหญ่อยู่สภาพใดนะครับ คาร์บอนในเลือดนะครับปกติแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเวลาอยู่ในเม็ดเลือดของเราเนาะมันมักจะละลายน้ำนะครับ บวกกับน้ำนี่เป็นเคมีนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะแตกตัวนะครับรวมกลายเป็นกรด1ตัวก่อนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำนะครับในเม็ดเลือดแดงของเราละลายกลายเป็นกรด H2CO3 กรดนี้ชื่อกรดคาร์บอนิกนะครับเหมือนกรดในน้ำอัดลมถ้าคิดง่ายมันกรดคือน้ำอัดลมนะครับกรดคาร์บอนิกแล้วกรดเนี่ยนะครับมันก็จะแตกตัวนะครับได้เป็นไอออน H บวกและไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะครับ นี่เลข3อยู่ข้างล่างครับเขียนผิดHCO3 ลบนะครับแล้วสังเกตว่าไอตัว C คาร์บอนตรงนี้นะครับมันไปอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือคาร์บอนเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือการลำเลียงคาร์บอนที่มากที่สุดก็คืออยู่ในรูปของไอออนนั่นเองนะครับไอออนละลายน้ำได้มันก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ คำตอบก็คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนและละลายอยู่ในน้ำเลือดตอบข้อ3นะครับในน้ำเลือด ไอออนละลายน้ำได้ดีจริงเม็ดเลือดแดงก็มีน้ำนะครับแต่ว่าเวลาที่มันเกิดแล้วมันจะส่งไปที่น้ำเลือด ลำเลียงผ่านไปเลย คำตอบเป็นข้อ2นะครับ ข้อ10นะครับการไหลของน้ำเหลืองในท่อน้ำเหลืองขึ้นกับปัจจัยใดน้อยที่สุดนะครับ เขาถามน้อยที่สุดใช่ไหมเนี่ย โอเค ระบบน้ำเหลืองนะครับน้ำเหลืองเราไม่มีอะไรในการบีบเลยเนาะไม่ใช่หัวไม่ใช่เลือดของเราเพราะฉะนั้นปกติน้ำเหลืองเราก็ไหลเวียนได้โดยอาศัยกล้ามเนื้อบีบตัวนะครับ มีลิ้นในท่อน้ำเหลืองการบีบตัวของหัวใจ การหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลมข้อไหนไม่น่าเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองนะครับคำตอบคือกระบังลมนะครับมันเป็นระบบที่เกี่ยวกับหายใจเนาะไม่ค่อยเกี่ยวอะแต่ถามว่าอะไรสำคัญสุดก็คือข้อ3นะครับข้อ3นี่จะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะครับในการเกิดการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะครับเพราะว่าน้ำเหลืองไม่มีอวัยวะในการบีบนะครับ น้ำเหลืองมีทิศทางไหลเข้าสู่หัวใจไหลขึ้นนะครับ ไหลเข้าสู่หัวใจ11สัตว์คู่ใดมีหัวใจแบ่ง4ห้องอย่างสมบูรณ์นะครับ4ห้องสมบูรณ์ก็เจอในสัตว์ชั้นสูงเมื่อกี้เราจำสัตว์เลือดอุ่นไปได้ละสัตว์ปีกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม2ตัวนี้จะมี4ห้องที่สมบูรณ์ก็แปลว่ากั้นเรียบร้อยหมดละนะครับแต่มันจะมียกเว้นก็คือจระเข้เนาะยกเว้นจระเข้จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งปกติสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับมันไม่สมบูรณ์หรอกแต่ มันยกเว้นจระเข้1ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามาไล่ดูเนาะนะครับก็จะกลายเป็นข้อ3ถูกไหมครับกระรอกนะครับกระรอกเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับจระเข้เป็นเลื้อยคลานแต่เป็นข้อยกเว้น1ตัวนะครับข้อยกเว้น ถ้าสัตว์เลื้อยคลานปกติจะเรียกว่า4ห้องไม่สมบูรณ์นะครับสัตว์เลื้อยคลานปกติถ้าเราจะไล่ห้องหัวใจนะครับเราก็ไล่ตั้งแต่สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่ต่ำที่สุดก็คือปลานะครับตามด้วยครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเวลาไล่ห้องหัวใจนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปลาครึ่งเลื้อยปีกนมปลาครึ่งเลื้อยปีกนมนี่คือไล่ตามลำดับวิวัฒนาการเลยนะครับมันจะเริ่มจากปลาก็คือ2ก่อนแล้วเราเพิ่มทีละ1นะครับปลา2คือบกครึ่งน้ำ3นะครับเลื้อยคลาน4แต่4แบบไม่สมบูรณ์อันนี้4แบบสมนะครับก็จะไล่แบบนี้ถ้าเราไล่วิวัฒนาการได้เราก็จะพอจะเดาได้ละนะครับปลา2ครึ่ง3เลื้อย4ไม่สมบูรณ์ยกเว้นจระเข้นอกคอกนะครับจระเข้นี่ยังมีปีกมีนมมาใช่ไหมครับนะครับปีกกระนม4สมบูรณ์นะครับ4สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์เพราะผนังข้างล่างกั้นไม่สนิทเนาะนะครับ โอเคอ่ะตอบข้อ3นะครับ ข้อ12เลือดที่ทั่วร่างกายจะผ่านลิ้นใดตามลำดับนะครับลิ้นหัวใจนะครับวาดเวอร์ชันง่ายที่สุดแบบนี้นะครับหัวใจเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแสดงว่าลิ้นก็จะมี2อย่างเนาะลิ้นที่กั้นบนล่างนี่คือมี2ลิ้นตรงนี้ละนะครับ ฝั่งนี้ด้านนะครับขวาฝั่งนี้ด้านซ้ายนะครับ อย่าลืมหัวใจต้องสลับด้านนะครับนี่ขวานี่ซ้ายเนาะ ลิ้นที่ต้องจำอันดับแรกคือลิ้นไบคัสปิดกับไตรคัสปิดนะครับถ้าด้านขวาลิ้นไตรเขียนตัวทีใหญ่นะครับไตรคัสปิดลิ้นด้านซ้ายคือไบคัสปิดนะครับไตรอยู่ด้านขวาอยู่ใน choice เลยนะครับไตร งองูนะครับแล้วก็ไบคือคอควายนะครับลิ้นไตรกับลิ้นไบอันนี้ส่วนใหญ่ชอบจำสลับกันเนาะไตรอยู่ด้านขวาไบอยู่ด้านซ้ายนะครับที่เหลือจะเป็นลิ้นที่อยู่ตรงข้างล่างเราเรียกว่าลิ้นที่โคนเส้นเลือดนะครับลิ้นที่โคนเส้นเลือด ตรงนี้ก็จะมีเส้นเลือดต่อไปตืดๆๆนะครับและตรงนี้ก็จะมีอีก2ลิ้น อันนี้ขออนุญาตวาดแบบง่ายๆนะครับเวลาเรามีน้อยเนาะ อันนี้จะเป็นลิ้น pulmonary นะครับ pulmonary ส่วนอันนี้ลิ้น aortic นะครับลิ้น aortic จะมี4ลิ้นนะครับ T P แล้วก็ B A นะครับ T P B A ถ้าอยากจะท่องสั้นๆก็จะเป็น4ลิ้นเรียงนี้เลยนะครับลิ้น T ลิ้น P ลิ้น B ลิ้น A T P B A ลิ้น B B A tricuspid pulmonary bicuspid แล้วก็ aortic นี่คือไล่นะครับ T P B A งองู ตอบ4เนาะนะครับ T P B A โอเคตอบข้อ4นะครับตอบข้อ4อันนี้เรื่อง